เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง ญาติโยมทั้งหลายท่านคงได้ยินประโยคที่ว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ วันนี้อาตมาภาพจะนำเรื่องราวนี้มาถ่ายทอดให้ฟังกัน พระยสะ ท่านเป็นบุตรของเศรษฐีในกรุงพาราณสี ซึ่งมีเรือนสามหลังเป็นที่อยู่ในสามฤดู ครั้งหนึ่งในช่วงของฤดูฝน ยสกุลบุตร อาศัยอยู่ในเรือนซึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูฝน มีสตรีประโคมดนตรีบำรุงบำเรอ ในคืนหนึ่งยสกุลบุตรนอนหลับ ก่อนหมู่ชุมชนที่เป็นบริวาร เมื่อตื่นขึ้นมาตอนใกล้รุ่ง จึงเห็นหมู่บริวารของตนนอนหลับ มีอาการพิกลต่างๆ ไม่เป็นที่พอใจปรากฏแก่ยสกุลบุตร ดุจซากศพที่ทิ้งอยู่ในป่าช้า ท่านยสะ เกิดความสลดเบื่อหน่ายจึงอุทานออกมาว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ แล้วก็สวมรองเท้าเดินออกจากประตูที่อยู่อาศัยของตน เพื่อมุ่งหน้าออกนอกเมืองไปยังป่าอิสิปนะมฤคทายวัน ในเวลานั้นจวนใกล้รุ่ง สมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จจงกรมอยู่ในที่แจ้ง ทรงได้ยินเสียงยสกุลบุตรเปล่งอุทานเดินเข้ามา จึงตรัสเรียกว่า ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง มาที่นี่เถิด เราจะแสดงธรรมแก่ท่าน ยสกุลบุตรได้ยินเสียงตรัสของพระบรมศาสดาอย่างนั้น จึงถอดรองเท้าและเดินเข้าไปถวายบังคม นั่งณที่สมควรแห่งหนึ่ง สมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนา ที่เรียกว่าอนุปุพพปิกกถา เพื่อฟอกจิตใจท่านยสะให้ห่างไกลจากความยินดีในกาม ต่อมาพระองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่ ยสกุลบุตรได้เห็นธรรมพิเศษนั้นณสถานที่แห่งนั้นเอง ในภายหลังได้พิจารณาภูมิธรรมที่ตนเห็นแล้ว จิตก็พ้นจากอาสวะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อทราบว่าจิตของท่าน ผู้นั้นพร้อมที่จะรับฟังธรรมที่ลึกซึ้งไปแล้ว ด้วยจิตที่ปราศจากความเห็นผิดปราศจากนิวรณ์ มีจิตที่เบิกบานผ่องใสสมบูรณ์ด้วยศรัทธาประกอบด้วยปิติและปราโมทย์ ในสัมมาปฏิบัติแล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแสดงอริยสัจสี่ เพื่อโปรดจิตโปรดใจ ของท่านยสกุลบุตรให้จิตหลุดจากการยึดมั่นถือมั่นในอุปทานทั้งหลาย เพื่อเอาจิตมารวมกัน เพื่อศึกษาปฏิบัติข้อธรรมที่ดีขึ้นต่อไป ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเสร็จก็คืออริยสัจสี่ประการ ที่เป็นหลักธรรมสำหรับบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่ควรศึกษาควรรู้และปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปจากกิเลสทั้งหลายและเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะ ครั้นพุทธกาลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเตือนสติ ภิกษุทั้งหลายเสมอว่าเพราะไม่ได้ตรัสรู้ไม่เข้าใจในอริยสัจธรรมเหล่านี้ ตถาคตและพวกเธอจึงเร่ร่อนไปในภพทั้งหลายสิ้นกาลนานโดยตรัสว่า ชนเหล่าใดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งพาลและบัณฑิต ทั้งมั่งมีทั้งขัดสนล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้าภาชนะดินที่ช่างหม้อทำทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งสุกและดิบ ย่อมมีความแตกทั้งหลาย เป็นที่สุดฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นสังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เมื่อท่านยสกุลบุตร ได้ฟังธรรมเทศนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จ ท่านก็ได้ดวงตาเห็นธรรมและยึดมั่นในพระรัตนตรัยต่อมา ส่วนมารดาของท่านยสกุลบุตรก็คือนางสุชาดาผู้ที่เคยถวายข้าวมัทุปายาตแด่พระมหาบุรุษก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอรุ่งเช้าก็ขึ้นไปบนเรือนไม่เห็นลูกจึงบอกแก่เศรษฐีผู้เป็นสามีให้ทราบ เศรษฐีใช้ให้คนไปตามหาในทิศทั้งสี่ส่วนตนเองก็เที่ยวตามหาอีกทางหนึ่งแต่บังเอิญเดินทางมุ่ง สู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันได้เห็นรองเท้าของลูกชายวางอยู่ณที่นั้นจึงตามไป เมื่อเศรษฐีเดินไปถึงแล้วพระบรมศาสดาจึงแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่า อนุปุพพพิกถาอีกครั้งและอริยสัจสี่ ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาเศรษฐีก็ได้ดวงตาเห็นธรรมทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาว่า เป็นธรรมที่ไพเราะเป็นธรรมที่บริสุทธิ์เป็นธรรมที่เป็นของจริงอย่างที่ข้าพเจ้าไม่เคยได้ฟังมาก่อนพร้อมทั้งปริญาณตนเป็นอุบาสกว่าข้าพระองค์ ขอถึงพระองค์พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งขอพระองค์จงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงรัตนตรัยเป็นที่ระลึกตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เศรษฐีผู้บิดาจึงได้นับว่าเป็นอุบาสกที่อ้างเอาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะกว่าชนทั้งปวงในโลก เศรษฐีผู้บิดายังไม่ทราบว่าท่านยสะ ได้เป็นผู้สิ้นอาสวะแล้วจึงขอร้องให้กลับไปบ้านเพื่อให้มารดาคลายความโศกเศร้าเสียใจ ภายหลังเมื่อทราบว่าท่านยสกุลบุตรสิ้นอาสวะสิ้นแล้วไม่สามารถหวนกลับไปครองเรือนได้ เหมือนการก่อน จึงทูลอาราธนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งท่านยสะ เป็นปัจฉาสมณะตามเสด็จรับบิณฑบาตในเวลาเช้าพระพุทธองค์ทรงรับด้วยอาการทัศนียภาพก็คือการรับนิมนต์ของพระบรมศาสดาได้แก่ทรงนิ่งเศรษฐีผู้บิดาทราบว่าพระองค์รับนิมนต์แล้วจึงลุกจากที่นั่งถวายอภิวาทก็คือ กระทำประทักษิณาแล้วก็หลีกกลับมาเมื่อเศรษฐีกลับไปแล้วยสกุลบุตรจึงทูลขอบรรพชาอุปสมบทกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยพระวาจาว่าเธอจงภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจึงประพฤติพรหมจรรย์เถิด ในที่นี้ไม่ได้ตรัสว่าเพื่อจะทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ เพราะท่านยสะได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วก็คือได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ยังไม่ได้บวช เช้าวันรุ่งขึ้นพระบรมศาสดา มีพระยสะเป็นปัจฉาสมณะตามเสด็จไปรับบิณฑบาตในเรือนของเศรษฐี พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาที่ชื่อว่าอนุปุพพพิกถาและอริยสัจสี่แก่สตรีทั้งสองก็คือมารดา และภรรยาเก่าของท่านยสะ ปรากฏว่าสตรีทั้งสองได้ดวงตาเห็นธรรมแสดงตนเป็นอุบาสิกาเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ระลึกและนับว่าเป็นสตรีทั้งสอง เป็นอุบาสิกาที่เกิดขึ้นในโลก ก่อนหญิงอื่นทั้งปวง เมื่อเสร็จพุทธกิจแล้วพระพุทธองค์ทรงตรัสสั่งสอนชนทั้งสาม แล้วจึงเสด็จกลับไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน การอุปสมบทของท่านยสะในครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นสิ่งที่อำนวยประโยชน์สุขให้กับหมู่ชนเป็นอันมาก เพราะว่าท่านยังสามารถชักจูงผู้อื่นเข้ามาอุปสมบทด้วย เช่นสหายของท่านอีก54คน ท่านได้เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยประกาศพระศาสนาในตอนปฐมโพธิกาลอีกองค์หนึ่ง เมื่อดำรงอายุสังขารพอสมควรแก่กาลแล้วจึงดับขันธ์ปรินิพพาน จากเรื่องราวนี้จะเห็นได้ว่าพระยสะเป็นผู้ไม่ยึดติดในกามคุณ เมื่อมีโอกาสจะได้หาทางเดินออกจากสิ่งเหล่านั้นด้วยการใช้ปัญญาพิจารณาดวงจิตของท่านให้สะอาด เพราะจิตเป็นสภาพธรรมที่มีจริง ก็คือทำหน้าที่รู้อารมณ์ แต่เมื่อจิตเกิดขึ้นก็ต้องมีเจตสิก เกิดร่วมด้วยเสมอ ซึ่งเจตสิกนี่เอง ที่มีดวงจิตฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีเป็นกิเลส เป็นอกุศล โดยทั่วไปแล้วของปุถุชน เมื่อจิตของเรามีกิเลส เกิดกับจิตเป็นส่วนใหญ่ ก็ทำให้เป็นจิตที่ไม่ดี เป็นจิตที่เป็นอกุศล เมื่ออกุศลในจิตที่เกิดขึ้น มีจิตเป็นโลภ จิตที่เป็นโทสะ จิตที่เป็นโมหะเป็นต้น เพราะฉะนั้น จิตที่ไม่ดีเป็นอกุศลเกิดขึ้น พระพุทธองค์ทรงแสดงการรักษาจิตก็คือ การรักษาจิตไม่ให้มีตัวเราที่จะรักษา ไม่มีตัวเราที่จะพยายามจะรักษาอีกเช่นกัน เพราะมีแต่ธรรมที่ไม่ใช่เรา ที่เป็นจิต จิตที่เกิดขึ้น ดังนั้นการรักษาจิตก็ต้องเป็นหน้าที่ของพระธรรม ที่เราศึกษา เมื่อพระธรรมที่เราศึกษาแล้ว แล้วเราใช้ปัญญาในการพิจารณา เราเอาพระธรรมเหล่านั้น มาทำความเข้าใจ เมื่อเกิดสภาวะแห่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่น จิตของเราก็จะบริสุทธิ์ ด้วยพระธรรมแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นตัวหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องรักษาจิตของเรา ดังนั้นธรรมที่รักษาจิตไม่ให้เป็นอกุศล แต่เป็นกุศลก็คือสติและปัญญา และรวมทั้งจิตฝ่ายดีที่ประกอบไปด้วยมีหิริโอตตัปปะเป็นต้น แต่การจะรักษาจิตให้ได้ธรรมที่เป็นหัวหน้าเป็นใหญ่ ที่จะทำให้รักษาจิตได้ก็คือปัญญาความเห็นถูก เมื่อเรามีปัญญาความเห็นถูก ก็ย่อมคิดชอบและทำให้มีการกระทำทางกายการกระทำทางวาจา และระลึกชอบด้วยจิต ซึ่งขณะนี้อกุศลก็จะเกิดขึ้นกับเราไม่ได้เพราะว่าเรามีปัญญาเป็นเครื่องรักษาจิตทำให้เป็นกุศล รักษาไม่ให้เป็นอกุศลในขณะนั้น และสติเป็นเครื่องกั้นกระแสของกิเลสก็ช่วยรักษาจิตในขณะนั้นด้วย ปัญญาที่เจริญขึ้นก็ทำให้เกิดจิตที่ดีก็ช่วยรักษาจิตในขณะนั้นไม่ให้จิตเป็นอกุศลได้ พอมาถึงจุดนี้แล้วก็นึกถึงคำสอนของหลวงปู่ดู่ของเรา หลวงปู่เคยพูดเคยสอนว่า ผู้ที่ปฏิบัติดีต้องหมั่นตามดูจิตรักษาจิตสำหรับคนที่ไม่เคยปฏิบัติแล้ว ไม่รู้จะดูที่ไหนจะดูอะไรรู้สึกสับสนแยกไม่ถูกเพราะไม่เคยดูไม่เคยเห็นไม่เคยสังเกตอะไร เพราะอยู่แต่ในความคิดที่ปรุงแต่ง อยู่กับอารมณ์ แต่แยกอารมณ์ไม่ได้ ยิ่งคนที่ยังไม่เคยบวช คนที่ยังอยู่ในโลกแบบวุ่นวาย ยิ่งดูจิตของตนเองยาก ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะและพระสังฆรัตนะทั้ง3ประการนี้ขอจงอภิบาลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผล ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงรู้ก็ดีขอให้ธรรมเหล่านั้น จงเกิดแก่จิตของญาติโยมทุกท่าน และขอบารมีธรรมแห่งองค์ผู้ดูได้โปรดดลจิตดลใจให้ญาติโยมทั้งหลายเป็นผู้ใฝ่รู้ในทางที่ดีเป็นผู้ที่อยู่ในสัมมา ปฏิบัติคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเดินทางไปที่ใดก็ตามขอให้เจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆด้วยเถิด เจริญพร